ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
ในส่วนที่ประเด็นแรกของช่วงเช้าวันนี้ครับกับประจำวันที่เจ็ดครับมากันที่ทางฝั่งของทางด้านลำพูน วอริเออร์กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดเมื่อวันที่ผ่านมาครับทางด้านลำพูน วอริเออร์ทีมน้องใหม่ในศึกลีโอไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ครับได้บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวทางด้านออกเยนมูดุสกี้ครับจากทางด้านสโมสรจากเกียร์สโลวีเนียครับทีมในลีกสูงสุดของโปแลนด์เข้ามาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยอย่างไรก็ตามครับดาวยิงวัยสามสิบปีครับเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรครับเคยคว้ารางวัลดาวซัลโวและนักเตะยอดเยี่ยมของลีกสโลวีเนียในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด โดยการยิงไปถึง สิบเจ็ด ประตูจาก ยี่สิบเจ็ด นัดอีกทั้งครับยังพาทีมอย่างทางด้านมาริบอสครับคว้าแชมป์ลีกได้ในซีซั่นดังกล่าวอีกทั้งก็ยังพาสามารถพาทีมเข้าไปเล่นในสู่รอบเพลย์ออฟของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ได้อีกด้วยเลยครับและทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านอกเยนมูรุสกีครับเคยผ่านการค้าแข่งมาแล้วทางทางด้านวอลวอสดีนาในลีกของเซอร์เบียเลสตาเบเกรในลีกของเซอร์เบียกรอเทอร์เฟิร์สในลีกของทางด้านเยอรมันและทางด้านสโมสรล่าสุดก็คือมาริบอสในลีกของทางด้านสโลวีเนียเลยครับ และส่วนที่ประเด็นที่สองครับเรามาต่อกันที่ทางฝั่งเกมเมื่อคืนกันหน่อยครับถือว่าดุเดือดสุดมันมากๆเลยครับกับทางฝั่งของทางด้าน บีจี ปทุม ยุไนเต็ดกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดทางด้านโค้ชมาโกโตะเทกุราโมริครับกุนซือของทัพเดรบิทสุดปลื้มเลยครับหลังพาทีมคว้าแชมป์แรกได้กับทีมแล้วแหละครับโดยความเคลื่อนไหวของทีมเต็งแชมป์ในศึกดูวัตรีครับ สองพันยี่สิบสอง อย่างทางฝั่งของทางด้านเดรบิท บีจี ปทุม ยุไนเต็ดครับภายใต้การคุมทีมของทางด้านกุนซือมาโกโตะเทกุราโมริครับเอ็ดโค้ชชาวญี่ปุ่นที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปได้สามประตูต่อสองในศึกฟุตบอลไดกินไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบสอง นะครับอย่างไรก็ตามครับหลังจบเกมดังกล่าวครับทางด้านมาโกโตะครับได้ออกมาเปิดใจล่าสุดเลยครับว่าคู่แข่งของเราคือบุรีรัมย์ที่คว้าสามแชมป์เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเราจึงพยายามที่จะเอาชนะพวกเขาได้เรามีการเปลี่ยนแปลงทีมค่อนข้างทั้งผู้เล่นขาเข้าและผู้เล่นขาออกแต่เราก็พยายามรวมกันให้ได้เร็วที่สุดสิ่งที่เราสะสมมาในช่วงปรีซีซั่นทุกคนนำมาใช้ในแมตช์นี้ เก้าสิบ นาทีคู่แข่งเราเป็นถึงที่บนแชมป์ครับไม่มีเกมไหนที่ง่ายอยู่แล้วผมพยายามกำชับนักเตะก่อนเกมเลยครับว่านี่จะเป็นเกมที่แข่งขันดุเดือดเราจะต้องทุ่มเททั้งกายและใจอย่างเต็มที่เราเริ่มต้นเกมได้ดีครับและการนำเร็วแต่เมื่อเราได้เห็นครับว่าบุรีรัมย์พยายามทุกอย่างเพื่อออกมาใช้ตั้งแต่ครึ่งแรกแต่เมื่อเราโดนตีเสมอก็เสียทรงเหมือนกันช่วงนี้ครับเราโดนคู่แข่งกดดันจนเสียประตูแต่รวบรวมสมาธิได้ก็สามารถยิงประตูได้เลยครับเกมนี้ครับมันเป็นบทเรียนที่สำคัญครับที่จะสอนให้เราก่อนที่จะไปลุยศึก เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกที่ประเทศญี่ปุ่นเรายินดีอย่างยิ่งครับที่สามารถคว้าแชมป์แรกของปีนี้และแชมป์แรกของผมนับตั้งแต่เข้ามาคุมทีมขอขอบคุณสโมสรแฟนบอลและผู้ที่เกี่ยวข้องที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีเลยครับ โดยทั้งนี้ครับสำหรับทางฝั่งของทางด้าน บีจี ปทุม ยุไนเต็ดครับก็จะมีโปรแกรมลงเล่นในศึกของทางด้าน เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง ครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายพบกับทางด้านคิดสี เอส ซี จากฮ่องกงครับในวันศุกร์ที่ สิบเก้า สิงหาคมเวลา สิบห้านาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทยเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สามครับต่อกันเลยครับมากันทางฝั่งของทางด้านมาซาทาดะ อิชิกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดครับออกมาชื่นชมแข้งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่สู้เต็มที่เลยครับแม้คนน้อยกว่าพร้อมส่งกำลังใจให้กับ บี จี ไปลุย เอ เอฟ ซี อีกด้วยเลยครับอย่างไรก็ตามครับการแข่งขันฟุตบอลไดกินไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบสอง ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดปะทะกับทางฝั่งของทางด้าน บีจี ปทุม ยุไนเต็ดณสนามของทางด้านกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาและจบลงด้วยชัยชนะของทัพเดอะแรบบิทมีเหนือปราสาทสายฟ้าไปด้วยสกอร์ สามประตูต่อสองเลยครับโดยหลังจบเกมดังกล่าวครับทางด้านมาซาทาดะ อิชิครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทางฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเกมนี้เช่นกันเลยครับว่าเกมวันนี้ครับผมรู้สึกเสียดายที่ใน เก้าสิบ นาทีเราไม่สามารถทำตามสิ่งที่คาดหวังไว้ได้แต่ก็ขอชื่นชมนักเตะทุกคนครับแม้ว่าเราจะต้องเหลือผู้เล่นสิบคนพวกเขาก็ทุกคนครับสู้จนวินาทีสุดท้ายซึ่งหลังจากนี้ครับเราเหลือเวลาอีกหนึ่งสัปดาห์ที่ไทยลีกจะเปิดลีกเราต้องกลับไปเตรียมความพร้อมก็ขอแสดงความยินดีกับทางฝั่งของทางด้าน บีจี ปทุม ยุไนเต็ดครับที่สามารถคว้าชัยชนะได้วันนี้เพราะว่าทีม บีจี ปทุม ยุไนเต็ดเองครับก็สามารถคว้าโควต้าฟุตบอล เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกได้อีกด้วยก็ขอส่งกำลังใจในการเดินทางไปแข่งขันที่ประเทศญี่ปุ่นและทั้งนี้ครับเมื่อถูกถามถึงเป้าหมายในการป้องกันแชมป์ในปีนี้ครับทั้งสามแชมป์โดยทางด้านอิชิครับก็ได้ออกมาตอบเช่นกันเลยครับว่าผมไม่ได้มองว่าเราจะป้องกันแชมป์แต่มองว่าเราจะไปเอาแชมป์มากกว่าซึ่งเป็นหน้าที่ของผมที่ต้องทำให้ได้ครับสุดท้ายนี้ครับขอขอบคุณแฟนบอลทั้งสองฝั่งทั้งทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและ บีจี ปทุม ยุไนเต็ดที่เข้ามาชมมาเชียร์เป็นจำนวนมากเพราะการที่แฟนบอลเข้ามาชมที่สนามในลักษณะนี้ครับจะทำให้นักเตะมีความสุขและมีกำลังใจในการเล่นซึ่งก็ขอขอบคุณแฟนบอลทุกคนอีกด้วยนะครับหรือทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของศึกโดทลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง เกมแรกของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับก็จะประเดิมสนามบุกไปเยือนทางด้านสวรรค์แคทนครราชสีมามาเอฟซีเป็นศึกบิ๊กแมตช์อีสานใต้ครับในวันที่ สิบสาม สิงหาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงนะครับ ในส่วนที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับเราขอมาปิดท้ายกันที่ทางฝั่งของตลาดซื้อขายของทางด้านศึกไทยลีกกันหน่อยครับอย่างทางด้านสโมสรสมุทรปราการซิตี้ทีมในศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพหรือไทยลีกสองครับล่าสุดได้เปิดตัวสี่นักเตะในโควต้าต่างชาติอย่างเป็นทางการเลยครับพร้อมวางเป้าหมายเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกภายในฤดูกาลเดียวเลยครับโดยล่าสุดกัปตันเคียวสมุนครับได้ทำการเปิดตัวผู้เล่นต่างชาติก่อนเกมอุ่นเครื่องกับบางกอกกล๊าส เอฟ ซี และสร้างเซอร์ไพรส์ครับด้วยการดึงทางด้านโชชิโมจิครับดาวเตะมากประสบการณ์ที่พาทั้งทางด้านปูริทูเอฟซีคว้าแชมป์ลีกครับเมื่อปี สองพันสิบสี่ และพาเพื่อนตำรวจคว้าแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งหรือไทยลีกสองได้อีกด้วยเลยครับนอกเหนือจากนั้นครับยังมีทางด้านเรนันสคอตตาครับที่เคยค้าแข่งกับทีมอย่างทางด้านบาเฮียทีมชั้นนำในศึกลีกของทางด้านบราซิลเมื่อปี สองพัน สิบสาม และทางด้านเปโตรลูกาครับกองหน้าดีกรีทีมชาติมอลโดวาที่เคยค้าแข้งในลีกบ้านเกิดอาทิเช่นทางด้านอะคาเดมี่ของทางด้านคิชาโนอิสคาสซาตรีและทางด้านมิสซามีเลยครับหรือคนสุดท้ายครับเป็นทางด้านอิสวันเอเนนีครับดาวรุ่งวัย ยี่สิบแปด ปีชาวไนจีเรียครับที่เคยค้าแข่งกับสโมสรอย่างทางด้านไดซอสอยู่ชุดอยู่ ยี่สิบสาม ปีทีมในลีกของทางด้านโปรตุเกสเข้ามาร่วมทีมครับเพื่อสำหรับสู้ศึกฟุตบอลไทยลีกสองในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง เป็นที่แน่นอนแล้วเลยครับและโดยทั้งนี้ครับสับทางด้านสโมสรสมุทรปราการซิตี้ครับก็จะประเดิมพบกับทางด้านนครปฐมยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ สิงหาคมที่สนามของทางด้านสมุทรปราการสเตเดียมนะครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ